น้องทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอู้เนี่ยโดนละโอ้เสื้อผ้าเปียกละเออโดนแน่ โดนตีแน่ ปิดปิดปิด ปิดไม่ใช่เปิดให้ปิด ปิด ปิดเร็วๆเออปิด ปิด ปิดเอออย่างนั้นแหละไป ไปเข้าห้องไปนอนไป น้องพอแล้วลูกพอแล้วไป ไปนอนครับไป อย่าจีไม่ฟังนะเราอ่ะทำไมดื้อขนาดนี้ฮะ ไปปิด นะเปียกหมดละเปียกหมดละเปียกหมดละ ปิด ปิดเออ แล้วเปิดอีกทำไมเนี่ยมาให้ปิดไงเออไปพอ ไปพอละพอละครับพอละครับไป ไปลูกไปพอละ
มา มานอนมา
ไปไป
มาเป็นนอนมา
ไม่เปิดแล้วไม่เปิดแล้วลูกไม่เปิดละ อย่าจี พอแล้วลูกไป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 นอนแล้วไปไปแม่เรียกดูแม่ตีแล้วไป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 เร็ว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 ไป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 
ขึ้นมานี่เลยขึ้นมาเลย
ไม่เอานี่สกปรกอันนี้น้ำสกปรกไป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 น้องไปอ่ะเดินไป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  ไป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  เออ โอเค
มา มานอนมา
เดี๋ยวล้มนะ
มามานอนมา
ไป ออกมาลงมา ลงมา กู ตัวอะไรอ่ะจิ้งจก
ขึ้นมานอน
มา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  มาล้มล้มล้ม